ทางออกไปโนนต้อนครับเขาจะมี ต้นตาลแบบโบราณประมาณสัก 7-8 ต้นครับ เราไปที่โนนหินแห่ครับ นี่ครับภาชนะกระเบื้องโบราณ โอ้เต็มเลยครับนี่ วันนี้คือภาชนะดินเผาแบบ Roiet ครับเต็มเลยครับ มีแต่แบบ Roiet เต็มเลยครับนี่โนนหินแห่ สวัสดีครับตอนนี้ผมยืนอยู่ ข้างเทิงของโนนหินแห่ครับผมมาตามหาเศษกระเบื้องเผากระเบื้องภาชนะดินเผาแบบยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ หมองนี้เป็นหม่องแหล่งอารยธรรมที่สำคัญของชุมชนแถบ Bo phan khan เป็นหม่องที่มีตำนานบอกว่าชาวบ้านมักสิมาหาอยู่หากินมาตั้งรกรากมาตั้งครัวมาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพราะฉะนั้นการอยู่ของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือว่าแม้กระทั่งคนยุค100-200 ปีที่ผ่านมาครับก็สิมีการหุงหาอาหารมีการใส่ภาชนะดินเผาเพราะฉะนั้นร่องรอยอารยธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคประวัติศาสตร์ที่สำคัญจึงสามารถที่จะเรียนรู้ได้ที่โนนหินแห่และโนนต้อนแห่งนี้ครับ นี่คือหินที่มาของโนนนี้นะครับก็เป็นโนนหินแห่หินแห่ก็คือหิน แม่รังครับหินศิลาครับหินศิลาแลนะครับหิน แตกไปแล้วก็จะเป็นหินลูกรังนั่นเองครับ นี่ครับด้านในก็จะมี หินหลายสีครับมีสีแดง สีขาวผสมกับหินแห่ ทางหลังนี่ก็จะเป็นทุ่งนาครับ ให้ดูวิว 360 องศานะครับที่โนนหินแห่และก็โนนต้อนแห่งนี้ครับผม สวยมากครับด้านไกลๆก็จะเป็น Bo phan khan ที่เป็นพื้นที่ปลูกข้าวครับ ตรงหน้าผมตอนนี้คือถนนที่นำไปสู่บ้านม่วงหวานบ้านหนองคูนครับ แล้วก็เป็นโนนหินแห่ครับ ก็จะเป็นเนินสูงครับ ซึ่งเรียกว่าสูงที่สุดใน ละแวก ของ สะพานข้ามแม่น้ำเสียวหรือสะพานเด่นราชที่นี่ครับสูงมากครับ และด้านบนก็จะมีต้นไม้มีต้นไผ่มีต้นข่อยโบราณครับเราก็เห็น เนี่ยภาชนะดินเผากระจายเป็นระยะระยะครับ นี่คือร่องรอยของ อารยธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับนี่ เนี่ยโนนตามนี้ก็จะมีกระเบื้องเผาเต็มหมดเลยครับ ยิ่งด้านล่างก็เห็นอย่างชัดเจนครับนี่ครับ เวลาน้ำชะก็จะเห็นกระเบื้องเต็มไปหมดครับนี่ครับคือชั้นดินที่มันทลายลงมาครับก็จะเห็นแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ นี่ครับ มีลวดลายที่เป็นลาย Roiet ครับน้ำสีแดงเต็มเลยครับ นี่ครับรายละเอียด อย่างเช่นตัวนี้เขาจะเป็นขอบหม้อครับเห็นว่า ด้านนอกเป็นดินขาวแล้วก็ทาด้วยดินสีน้ำส้มๆครับแต่ว่าแกนตรงกลางเนี่ยมันจะออกดำๆดินมันไม่ค่อยสุก อาจจะเป็นเพราะเทคโนโลยีการเผาสมัยนั้นยังไม่ได้มีประสิทธิภาพมากครับก็เลยมี ดินตรงกลางเป็นสีดำๆครับที่ตรงเนินนี้ครับก็ จะเป็นโนนที่เรียกว่าโนนหินแห่ครับตามโนนเล็กโนนน้อยนะครับก็จะมี เศษภาชนะดินเผา อยู่เหมือนกันครับนี่ครับ เห็นว่ามีสีดำเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็มีสีแดงอยู่บ้างครับ สมัยโบราณนี่คือเขาเผาดินไม่ค่อยสุกเทคโนโลยียังไม่สูงมากครับ นี่คือกระเบื้องโบราณทั้งนั้นเลยครับนี่ครับแถวนี้ครับ แต่ทุกพื้นที่ของโนนหินแห่ครับ มีเศษกระเบื้องเยอะมากครับนี่ครับก็จะมีหลากหลายครับทั้งสีดำสีเทาสีขาวแบบทุ่งกุลาครับมันหลายเชือกทาบแต่คือที่นี่จะมีกับ ดำทำเหมือนเลยครับ ภาชนะสีเทาครับที่แบบ สีเทาเด่นมากครับเนี่ย นี่คือ ลักษณะที่ มันเคลือบสีขาวแล้วนะครับแต่ว่าด้านใน เป็นสีดำครับ มันไม่ได้ ดำเลยทีเดียวครับนี่ด้านนอกก็คือทาสีขาวอยู่ครับ แสดงว่าเทคโนโลยีการเผามันก็อาจจะมีน้ำเคลือบ
ทาบแล้วก็ Roiet อยู่เป็นระยะระยะครับ
นี่ครับ ทุ่งกุลา